ถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะคะ ว่าจะดูรอยสักยังไงให้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีกับเราทางโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะวันนี้จะมาสอนกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องมี birth chart แบบนี้นะคะ เอ็มสอนไปหลายคลิปมากๆแล้วนะว่าหายังไงนะคะ ทุกคนลองไปหากันได้ใน TikTok กรอกชื่อวันเดือนปีเกิดต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะนะคะ ทีนี้เราได้ birth chart มาแล้วเนาะก่อนที่จะดูกันว่าเราสักอะไรดีนะคะ อันนี้จะอธิบายก่อนเนาะว่าในหนึ่งคนนะคะ เราไม่ได้มีแค่ราศีเดียว เราไม่ได้เป็นแค่โอเคราศีพิจิกเพราะเราเกิดในเดือนพฤศจิกาไม่ได้เป็นแค่ราศีพฤษภเพราะว่าเราเกิดในเดือนพฤษภาทุกๆ คนนะคะจะมี 12 ราศีรวมกันอยู่ในคนเดียวซึ่ง 12 ราศีค่ะมองเหมือนเป็นคน 12 คนที่ดูแลแต่ละเรื่องราวในชีวิตเราต่างกัน เช่น อย่างของเอมเนาะการเงินนะคะคนที่ดูแลเอมก็จะเป็นพฤษภเนาะการงานจะเป็นมังกรนะคะ ความรักจะเป็นตุลเพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละ 12 ราศีจะดูแลแต่ละเรื่องราวในชีวิตเราต่างกัน ทีนี้ค่ะถ้าเราสักอะไรก็ตามที่เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละราศีนั้นนะคะ ก็เลยจะช่วยให้เรากระตุ้นในแต่เรื่องราวนั้นๆนะคะ เช่นนะคะ การเงินของเอมเนาะดาวประจำการเงินเอมคือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวของดอกกุหลาบนะคะ นี่เอมก็จะเลยมีดอกกุหลาบนะคะสองดอกไปเลยนะคะ สีแดงๆตรงนี้เนาะก็คือเบิ้ล influence ไปเลย หรือจะข้างๆเอ็มตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณสีข้างเอ็มเนาะก็มีดอกกุหลาบอีกนะคะ ข้างละดอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรื่องเงินนะคะ double เต็มที่ ซึ่งแต่ละอวัยวะนะคะ แต่ละสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เราสักกันไปเนี่ย ก็จะกระตุ้นเรื่องราวแต่ละเรื่องนะคะ ไม่เหมือนกันเนาะของแต่ละคนนะคะ บางคนสักกุหลาบได้โอเค บางคนสักกุหลาบไม่ได้นะคะ บางคนสักกุหลาบได้การเงินแบบเอบางคนสักกุหลาบแล้วได้เรื่องบ้านนะคะ เรื่องครอบครัว บางคนได้เรื่องเพื่อนไม่เหมือนกัน ถ้าใครสนใจกันจริงๆนะคะ ก็เอ็มมีคอร์สสอนสำหรับการดูรอยสักโดยเฉพาะเลยนะคะ แบบง่ายๆกะทำมาเพื่อให้ทุกคนสามารถดูของตัวเองได้เลย ติดต่อทาง LINE Official ได้เลยนะคะ ทีนี้เนาะก็อย่างที่บอกไปค่ะ บางอย่างกระตุ้นดีบางอย่างกระตุ้นไม่ดีของเอมอะค่ะที่มาอธิบายว่าอย่างตัวเนี้ยที่สักไปอะไม่น่าสักเลย เพราะว่าตัวเนี้ยของเอมนะคะ เป็นสิ่งที่กระตุ้นในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความผิดหวังความเสียใจการสูญเสียการเลิกลาการเจ็บปวดเพราะฉะนั้นหลังจากที่เอ็มสักตัวนี้มานะคะเอ็มก็เลยป่วยค่อนข้างบ่อยมากๆอย่างปีที่แล้วเนี่ยป่วยไป 8 รอบเข้าโรงพยาบาลไป 5 รอบฉะนั้นคนถามว่ามันเกี่ยวกันจริงๆไหมเอ็มบอกเลยเลยว่าเกี่ยวมากๆนะคะ ชีวิตเอ็มดีขึ้นมากๆในเรื่องการเงิน เพราะว่าเอ็มสักเนี่ยแหละหลาย ๆ จุด แต่ในขณะเดียวกันก็sensitive ขึ้นมากๆ และป่วยง่ายมากๆเหมือนกันสำหรับรอยสักบางตัวไปกว่านั้นนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัดนะคะ หรือที่เอ็มเรียกว่าขาดธาตุเนาะอย่างในชาร์ตข้างๆ ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเอมมีตัวที่เป็นสีเหลืองอะโผล่มาแค่ 2 ตัวนะอย่างของเอมเป็นคนขาดธาตุลมการที่เอมสักบริเวณแขนนะคะ ข้อมือต่างๆ อะไรประมาณนี้เนาะก็จะเป็นการเสริมธาตุลมเอ็มก็คือเป็นการเติมธาตุให้ได้ด้วย ก็ช่วยให้ชีวิตในเรื่องราวหลายๆด้านนะคะ มัน smooth ไปได้มากฉะนั้นการสักนะคะก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะเอ็มมีเผลอสักจุดที่ไม่ดีไปบ้างเหมือนกันแต่ทีเนี้ยถ้าเราเข้าใจว่ามันคืออะไรด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราแก้ขึ้นได้ แล้วก็หาสิ่งดีๆจากตรงนั้นได้เหมือนกันเห็นบางคนคอมเมนต์ว่าสักผีเสื้อแล้วจะมีวิญญาณติดอันนี้ไม่จำเป็นเสมอไปนะคะในทางศาสตร์ของเอมผีเสื้อไม่ได้เป็นเรื่องวิญญาณเนาะผีเสื้อเป็นตัวแทนของอิสระด้วยแต่ทีนี้ค่ะ บางคนก็สักไม่ได้เช่นเอมสักผีเสื้อไม่ได้ต้องดูละเอียดละเอียดจาก birth chart แบบนี้เท่านั้นนะคะ